สบายดีทุกคนอีกรอบจ้ะ กินข้าวแล้วอีสีชวนผัวมาหนานผักพี่น้อง แต่ผัวยังบ่ติงคิง ผัวยังนั่งกอดเข่า สิพยายามบ่แกว่งกล้องแฮงพี่น้อง สิค่อยย่างบ่ให้มันสะเทือน เป็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย คันมันสิเป็นในคลิปใดนะ คันมันบ่เป็นนะก็บ่เป็น บางคลิปก็ได้ เมื่อยเด้ เมื่อยใจ ทำใจ ไปยืมเงินไผไปหามัน หมอแปลงโทรศัพท์บาด
ให้ยืมแน่
ยืมหยัง
ยืมเขาอ่ะ
สิไปยืมเงินมึงแล้วไปแปลงโทรศัพท์ โทรศัพท์มีปัญหานี่นะ
เอาบ่
เออ
เอาหลายอยู่
เอาหลายหั่นแหละ
อันนี้สิ
หัวหลายสิบมาแล้ว อันนี้ <laughs> บ่สิ อันนี้หนานผักมันน่ะ เบิ่งพี่น้อง สิค่อยอวยมาให้เบิ่ง ให้ก็ได้เอาเจาะหนานหนึ่ง คือบ่เอาจกขุด มันยังนั่งกอดเข่า มันหาละตื่นซ้ำหา มันเผาซะบ่สินี่ ฮะ เป็นหัวแล้ว
ยังกอดเข่าอยู่บ่
เออ ยังบ่ทันตื่น มันยังนั่งกอดเข่าอยู่ ปลูกได้หลายเติบได้พี่น้อง ผักแถวนี้ บ่มีไก่ มีงัว มีหม้อมาวนอีกแต่พุ้น พุ้น มาพี่ ฮะ เบิดฤทธิ์ นั่งกอดเข่าอยู่ ยังบ่ได้ติงนะ ไม่ใช่เลย ให้ได้ยังนั่งกอดเข่าอยู่ มันยังบ่ตื่นซ้ำ มากินข้าวแล้วพะนัง มืนตาเมา เมา เมา
เบิดฤทธิ์
หนานผักพี่น้องเอ้ย คันได้หลายก็เก็บไปขายตลาด
โอ้ย อย่าพาเว้า
อ้าว ก็เว้าไปก่อน แต่ว่ามันจึงมีแรงบันดาลใจ น้ำใกล้ๆ หนึ่งสามสี่หด คะแนนดูปลูกหั้นนะ
เจ้าได้ค่ะ
น้ำเต็มหนองเบิ่มๆ กูขี้คร้านกูนะ
คร้านตาย
เอ้ย
คร้าน คร้านนี่กระดอกกระเดี่ย
คร้านได้กู สิขุดยาวเลยบ่
ขุด
โอ้ ผักติ้วต้นนี้ผักติ้วกินได้เนาะสิ
ไม่ได้ว่ายังใครหาเอาปลูกเบิ่งเดือน 6 นะ
งามเนาะเฮ้ย งามงามงาม ติดไปเลย โอ้ อันนี้หน้าเฮือนพี่น้องอีสีพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าไว้ปล่อยงัว เสียงตู้ทึมๆ อยู่ใช่เมื่อคืนนี่
คืนนี้
ยายแปลว่าเขาตีกันแล้ววะ
มันนั่งยังไงเด้
อ๋อ ยังบ่ตีงคิงผัวก็ได้ เมียชวนก็ยังมีสมอยอยู่ บ่ปะ บ่พาว บ่ฮีดนะ ขุดนานมันสิยากหยัง จอกจอกจอก แล้วก็ควนฝุ่นใส่ แล้วก็หด แล้วก็เหน็บเท่านั้น คันหัวผักก็ได้ ต้นถั่วแห่ กินกับป่น
ป่นเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย ปีหน้าก็เป็นหมากแล้วนี่
ป่นเจ้านี่แน่เดี๋ยวนี้ ไอ้ป่นอยู่บ่
หือ
ป่นอยู่
หือ ใช่ แต่ว่าน้ำหลาย ปลูกหยังก็สบายได้พี่น้องเอ้ย บ่เฮ้ย เมือน่ะ พ่อแม่อยู่เบิดสองคนบ่ เขาก็สั่งสอนแบบยายเงิงเว้านี่แต่ว่า
ห้ามไปห้ามมา ห้ามอันนั้น
ห้ามไปล่ำไปเลย
ห้ามไปล่ำไปเลย บ่ต้องไป นำหมู่นำพวกตัดถิ่มโลด
หมู่พวกอันพวกขี้ยาน่ะ
ตัดถิ่ม
ให้ไปล่า
เทื่อหน้าเทื่อในมึงอย่า
ให้ไปล่ามาครอบ
เทื่อหน้าเทื่อในมึงอย่า
เทื่อหน้าเทื่อในพ่อแม่ก็สิบ่เอา
พ่อแม่ก็บ่เอาแล้ว
เมียก็สิบ่เอา
เมียก็บ่เอา อยู่นำไผ
คันแม่ คันพ่อใหญ่ก็ตายแหละเนาะ เหลือแต่แม่ใหญ่ บ่ได้คลอดแล้วสิใส่หัว
ว้าย
ลาวหายอยู่บ่หาแม่ใหญ่เฒ่าๆ น่ะ
หายนั่นแหละ บ่เห็นบ่เมื่อน่ะ อีแม่บ่ลงไป อีแม่ลงไปเด้ มาแล้ว
ยัง
อีแม่เรา อีแม่ อีพ่อเราเอง ลงไปเลย อีพ่อเว้าดีเนาะ เมืออยู่บ่ลูก บ่เมือจ้ะ มันของแฮงหลายจ้ะ อีทีมของแฮงหลายแล้วบัดนี้
อีซีมันมางองมาแง่งเพิ่นว่า
เออ แล้วบัดนี้แหละ เดี๋ยวกูบอกให้ อีพ่ออีแม่ว่า เดี๋ยวกูสอนมันเองดอก บัดนี้กะเฮิงไปเฮิงไปเฮิงมาแล้ว อีแม่ละว่า อีพ่อละว่า อัน โตเมืออยู่บ่ บอกพ่อมาเด้อ ถ้าบ่เมือเลย เว้าไปแนวใหม่แล้วบัดนี้ เว้าไปแนวใหม่แล้วบัดนี้เลย อัน จีกไปน้ำตาลแล้วบัดนี้หอยหมูขึ้นโลด บ่ได้อยู่นำกันได้กับลูกกับเมีย
คันจีกบ่น้ำตาลนะ
เออ คันจีกไปน้ำตาลนะ บ่ได้อยู่นำกันได้กับลูกกับเมียนะ หอยหมูออกโลดบัดนี้
เพิ่นให้
บาดนี้ มาบัดนี้ ออกจากอันนั้นมาเลย แล้วระยะละเว้าบัดนี้ เลย ลูกเมียมึงปามึงไปอยู่ไส เป็นหลานเจ้าบ่ ไห้ใส่ห้อง
เพิ่นย้านเขาบ่ให้อยู่
เออ เขาบ่ให้อยู่ บ่แม่นลูกบ่แม่นหลานเจ้าบ่ อยากมาแล้ว มา เติบแม่ขึ้นมา เฮาก็เมือฮอดตั้งแต่มัน เติบแล้วมันมา เอาเพชรมาแล้ว
เพิ่นก็เออๆ อยู่ แต่ว่าพ่อกับแม่มันบอกเมื่อวานนี่
เออ พ่อแม่มา บัดนี้เพิ่นได้ แม่เฮามาแล้ว บัดนี้เพิ่นเกิดแล้วเพิ่นได้โทร เฮ้ย มาเอาข่อยแน่ เพิ่นว่า
เพิ่นเอาเบอร์อันหลานโทรมาหามึง
เอาเฟซกูนั่นแหละ
เออ
มาให้ มาเอาข่อยเด้อ เพิ่นว่า เออ เออ แล้วนี่ก็เฮ็ดเซยแล้วเป็นค่ำไปแล้วจังเอา มาก็บ่ได้ว่าหยังได มาก็ได้ เออ ไปเลยมัน
ยังบ่ติงบ่ ยังบ่มาบ่ โพดโพ ปุ๊ ยังนั่งอยู่เลยสิ ผู้พี่น้องยังนั่งใส่มาเกอยังสิรีไปเบิ่ง ผู้ใดผู้ มาขุดได้นานหนึ่ง กลับเมือกินข้าว กินข้าวแล้วนั่งใส่มาเกออยู่บ้าน ในผักหยังแหน่นะ หอมป้อ ผักกาด ผักชีบ่สิ ผัวยายแปรเข้าตลาด เข้าสังคมครั้งแรก ม่วนเพิ่นว่า หอยหลายบ่สิ
พอได้อันนี้อยู่
กูว่าสิหลายอยู่นี่นะ น้ำเลิกๆ ได้พี่น้องเอ้ย ผัวยายแปรขุด น้ำหมองสุ่ม ท่วมหัวเยินมือพู้นแหละ ปลาก็หลายพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินอาหารนะ พุ้นน่ะ มันเหี่ยนเบิดแล้วสิ มากันเอาข้าวลงให้ปลาหน่อยสิ ปลาก็กินข้าว เออ ให้มันเหยียบลงอีกเด้อสิ ให้มันกินนี่นะ เออ กูดน่ะสิได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ สวยแล้วได้นี่นะ หึ 7 โมงกว่า ไป สิเมือก่อน ใครแต่วันเสาร์มันลูกก็บ่ได้ยากไปโรงเรียนกะ แต่เก่าคันแม่มาแล้วก็จักพ่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังแหละให้ แม่มาแล้วนี่กะแล้วแต่เขา
บ่มีเงินใช้เนาะ
มันบ่ไปบ่หาบ่เฮ็ดแฮงเต็ก บ่มีเงินใช้ บ่มีรายเข้ารายหา ไป ตากแดด ตากนาย ตากฝน ลุยฝน ลุยตม อดข้าวอดน้ำ ความลำบากนะพี่น้องเอ้ย ขอบอยากมีอยู่มีกิน ให้ชีวิตดีขึ้น มีทางหาแล้วก็หาพี่น้องเอ้ย ใครก็บ่มีทางเฮ็ดทางหาทางไปทางมา จักส่องหาสิแตกหยัง ส่องกูอยู่ อ้าว อีหยังบาดนี้คือตายแหละ เบิดฤทธิ์เด้พี่น้อง คันแนวนั้น คันเวลาเลิกยาพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็นอนนะบาดนี้ เพื่อสิฟื้น กว่า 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 ย่านพลาดเด้ ตกนี่จะห่วย ลงงมหอยน่ะกันเอ้ย เอาเถ้ามาลาบนี่
โอ้ย บอกก็บอกเฮา ได้บ่ได้กินนำเฮาอยู่
โอ้ กูละอุก มันคือหลับแหละ คือตายแหละอันน่ะบอก อีซีคอยอยู่ ตายกูจูด
กินยาครับ มันจะครับ
ยาหยัง
ยาแก้ปวด
ไปคุ้มเลิกกันเน่าตายแล้วบ่เลิกบ่ได้ยังเลยมัน คนบ่ทันเบิดนะ